โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
คือถ้าพูดถึง เรื่องคดีอยู่ในนิทานเรื่องนี้เนาะ คนที่ไม่เคยทะเลาะกันเลย ครอบครัวสองครอบครัวไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยตบตีกันไม่เคยด่ากัน ไม่มีโมเมนต์นั้น แล้วถามว่าเขาทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร <sighs> นี่แหละครับ ผมถึงบอกแล้วไงว่า <coughs> ทำไมใครบางคนถึง ไม่อยากจะให้ครอบครัว ไม่อยากจะให้ครอบครัวออกมาพูด จนกว่าคดีมันจะจบ เขาก็ไม่อยากจะให้ครอบครัวออกมาพูด ไม่อยากจะให้ครอบครัวออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่อยากจะให้ญาติออกมาพูดนั่นพูดนี่ ถ้าญาติคนใดพูดไม่ฟัง แต่ก็ต้องวิ่งหาเรื่องไปฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดี มันก็เป็นข้อพิรุธนะ มันก็เป็นข้อพิรุธอย่างหนึ่งนะว่า คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ถ้าคนอยู่ในครอบครัวอยู่ในนิทานเรื่องนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ ก็รีบวิ่งแจ้งไปฟ้องร้องแจ้งความเพื่อไม่ให้มันพูดไง <coughs> สวัสดีคุณสมัยครับผม คือผมถามหน่อยนะอันนี้เล่านิทานสู่กันฟังวิพากษ์วิจารณ์ ตามสื่อแล้วกันอยู่ในนิทานแล้วกัน ผมถามหน่อยว่า จริงๆอ่ะ คนลองคิดดูสิว่า ถามว่าพ่อพระเอกตัดเส้นผมเนี่ย เขาตัดไปทำอะไร เขาตัดไปทำอะไร ตัดไปทำอะไรทำไมต้องตัดอ่ะ ตัดทำไมอ่ะ ตัดเส้นผมทำไม ตัดแค่เส้นเดียวเหรอ ตัดไปทำอะไร เส้นผมอ่ะ ใครบางคนเขาเรียกอะไรนะเขาตั้งข้อสมมุติเขาเรียกว่าตั้งเหตุมูลเหตุแรงจูงใจอยู่ในนิทานนี้บอกว่า เอาไป ปล่อย ทิ้งไว้ แล้วก็เล็งเห็น แล้วก็เล็งเห็นเล็งเห็นเล็งเห็นผลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เล็งเห็นผลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยทิ้งไว้เล็งเห็นผลว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วผมถามเลยว่า ก่อนที่จะเอาไปปล่อยทิ้งไว้เนี่ย เส้นผมเนี่ยไปตัดตอนไหน เส้นผมเนี่ยเอาไปตัดตอนไหน เส้นผมเนี่ยเอาไปตัดตอนไหนครับ <laughs> เส้นผมไปตัดตอนไหน ผมก็งง ในชั้นที่สองนี่นะ คือเอาไปปล่อยทิ้งไว้เล็งเห็นผลว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนแรกก็คือมีการตัดเส้นผมสับลงดินสับลงพื้นหรือใช้ของมีคมตัด ตอนที่อยู่บนภูเขาแห่งหนึ่ง คือยังไง คือในชั้นแรกก็คือ ของรักของใครบางคนตุยไปแล้วแล้วก็ตัดเส้นผม พอชั้นที่สองเอาไปปล่อยเล็งเห็นผล แสดงว่าเอาไปปล่อยทิ้งไว้แสดงว่ายังไม่ตุยเหรอ คือตอนแรกชั้นแรก นี่คือ ตัดเส้นผมเพื่อปิดบังอำพรางซ่อนเร้น เบี่ยงเบนประเด็น แล้วกลับมา หรือมันติดอยู่ในรถเอามาติดอยู่ในเสื้อผ้าหรืออะไรยังไงคือตัดเส้นผม แล้วเอามาแล้วไปเจอเส้นผมที่อยู่ในรถอีก คือตัดกำลงมาหรือยังไง ถ้าบอกว่าตัดอยู่ในรถ อ้าวแล้วไปเจอรอยสับอยู่บนภูเขาอีก สรุปแล้ว ตัดอยู่บนภูเขาหรือตัดอยู่ในรถ ถ้าตัดอยู่บนภูเขา แล้ว พ่อพระเอกจะถือลงมาทำเป๊ะอะไร ถือลงมาไว้ในรถเหรอ ชั้นแรกนี่คือ ตุยอยู่ บนภูเขาแห่งหนึ่ง แล้วก็ตัดเส้นผมเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นหรือเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ หรือเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ พอชั้นที่สองก็คือเอาไปปล่อย ไว้แสดงว่ายังไม่ตุยเหรอ ผมก็งงผมก็ฟังนะ <laughs> ผมก็ อันนี้เล่านิทานสู่กันฟังนะ ถ้าตอนเอาไปปล่อยนี่คือ แสดงว่ายังไม่ตุย แสดงว่ายังไม่ตุย แล้วไปตัดเส้นผมตอนไหน แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอยู่ในนิทานเรื่องนี้เขาบอกว่า จะเล็งประเด็นไปที่ เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาสืบเสาะว่า พ่อพระเอกเนี่ยชอบไปเล่นไฮโล ชอบเล่นไฮโลแม่นางเอกก็ชอบซื้อหวย อยากร่ำอยากรวยว่างั้น ก็เลยหาช่องทางหาวิธีการที่จะ อยากจะร่ำจะรวย ก็เลย <coughs> ต้องมีการตัดเส้นผม เพื่อที่จะเอาไปทำเสน่ห์มหานิยมอะไรก็ว่ากันไปในการเสี่ยงโชค เขาก็เล็งไปตรงนั้น ถึงตั้งประเด็นรอบแรกว่ามูลเหตุแรงจูงใจเนี่ยมูลเหตุแรงจูงใจเพื่อเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เพื่ออยากจะร่ำจะรวย แต่ว่าปัญหาก็คือ เขาไปหาต้นตอไปหาปลายเหตุไม่ได้ปลายเหตุก็คือไปหาว่าตัดแล้วเอาไปทำจริงไหม ตัดแล้วเนี่ยเอาไปทำนวด ทำเสน่ห์มหานิยมจริงไหม ตัดแล้วคือมันต้องมีหลักฐานว่าคุณเอาไปทำแต่มันไม่มีหลักฐานว่าคุณเอาเส้นผมนั้นไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ คุณหานวดไม่ได้คุณหาภาพนวดไม่ได้ ทีนี้ ก็ไปจับจ้อง ก็เลยไปจับจ้องไอ้สิ่งที่อยู่ในคอเขา ไปจับจ้องในสิ่งที่อยู่ในคอของพ่อพระเอกตอนนั้น ไปจับจ้องเอาสิ่งที่อยู่ในคอของพ่อพระเอกนะ ไม่รู้ แต่ว่า เขาไปได้เส้นผมมา เอโมบายครับเขาไปได้เส้นผมมา เขาก็เลย เอามาถามไอ้ไหลตัวตุ่นก็เลยมาถามไอ้ไหลว่า ได้เส้นผมมาเนี่ย ถ้าเขาจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เขาจะไปทำยังไง เขาจะไปทำยังไง ตอนนั้นยังไม่รู้นะว่า ตัวตุ่นมาถามไอ้ไหลเพราะ ว่าตัวตุ่นเขาจะจัดการไอ้ไหล ถ้าไอ้ไหลอธิบายรายละเอียดยิบไอ้ไหลอาจจะซวยกว่าพ่อพระเอกนะเพราะตอนนั้นเขายังไม่ได้มีหมายไม่มีอะไรนะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมาถาม ว่า เขาก็เลยมาถาม อะไรก็เลยบอกว่า ถ้าเอาไปทำก็ต้องเอาไปทำเสน่ห์ นั่นแหละครับ เพราะตั้งแต่เริ่มต้นทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ทั้งนั้นครับ